สวัสดียามมื้อเช้าพี่น้อง ตื่นแต่เช้ามากะสดชื่นแล้ว เห็นดอกไม้ แก้วมังกรสีม่วงเนาะ โอ้ย งามหลาย ซูมซูม ทั้งมีดอกทั้งหมากให้กิน แก้วมังกรเก็บไว้ใหม่ๆ มันจะเปรี้ยว หวานอมเปรี้ยว ถ้าถิ่มไว้มื้อหนึ่งคืนหนึ่งเนาะ ไปกินเพิ่นก็สิหวานเย็นๆ โอ้ แมลงตอม งามหลาย งามหลาย ธรรมชาติ ธรรมะ ธรรมชาติ เป็นหมาก เป็นหมากแน่ เป็นดอกแน่ อยู่จั่งซี้แล้ว อยู่กับต้นไม้ต้นตอก มีแก้วมังกร มีมะพร้าว ให้เก็บกิน โอ้ เพิ่นมาตอมสองดอกนี่เนาะ โอ้ย สดชื่น งาม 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 ตัวนี้ก็มี กำลังเป็นดอก กำลังเป็นหมาก หมากเขียวเนาะ ตัวนี้เนาะ มันเป็นดอกแล้วมันสิเหี่ยวแบบนี้นะเนาะ เมืองนอกเพิ่นบ่เคยเห็น เพิ่นบ่เคยเห็นต้นมะแก้วมังกร เพิ่นว่า คิดว่าอันต้นกระบองเพชร เพิ่นว่า <laughs> ทำไว้กิน ลดไขมันในเส้นเลือด คนเป็นเบาหวานก็กินได้ แก้วมังกรเนี่ย เพราะว่าน้ำตาลไม่เยอะเท่าไหร่ เพิ่นว่า โอ้ งาม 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 อู้ ดอกจุขี้ดินเลย เอ้า ถ้าเพิ่นเป็นหมากแล้วจั่งสิตัดง่านี่ไปปลูก ตัดง่าที่เพิ่นนั่นเป็นหมากนี่เนาะ โอ้ มันออกแหนงตัวนี่หลายแหนง สิได้ตัดหม่องนี่ละนี่ ยามฝนมันก็สิออกดอกออกหมาก <laughs> ดีมาเอาอะไร มาเอาแก้วมังกร ใช่ไหม แก้วมังกรสุกเยอะเลย มาทางนี้ ตุ๊บ พี่ดิม ฝนตก หลังฝนตก มาเก็บแก้วมังกร เดี๋ยวมันไม่หวาน โอ้ย ไปไหน อยู่นี่ พี่ดีมมานี่
นี่ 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 เอา
ไม่ได้ไปมาสวนมะม่วง มาสวนแก้วมังกร
โชว์มาหน่อยนะ จับโชว์นะ จับโชว์นะ
แก้วมังกร สีแดงครับ เก่งจังเลย ไปทางนู้น มา บ่เอาบ่หน่วยนี่ เออ หันปอ โอ้ ไปทางนู้น ไปทางนู้น เอา ไปเอาตัวนู้น อ้าว ลูกใหญ่ๆ ตึงๆ ครับผม โอ้ย ปานสวนเพิ่นเนาะ <laughs> เอา มิดเอา มาทางนี้พี่ดี มาทางนี้ ไม่เล่นน้ำ เอาเบิดโลทั้งสองหน่วย มา มา เสร็จแล้วพี่ดิม เข้ามา เข้ามา
ใจดีเด้อ มื้อนี้กูใจดี
ลงคลิปได้นี่ <laughs> กว้างแฮงปานใดวะ
อันนี้ก็จักเป็นหยังกับโทรศัพท์หา
โอ้ย เก็บไว้เป็นที่ระลึกบ่จักบ่ บ่ได้หากินยากพี่น้องเอ้ย อยู่นำคือ นำฮาว นำหัวนำฮาวนี่แหละ
เอาหูสุกกะตะให้มันสุกอยู่หั่นแหละ ให้มันเน่าอยู่
โย่ ปลูกไว้หั่น
เอาไว้
เอาไปถิ่มได้ให้ปลากิน โอ้ ดู ไปเอามาอีกสี่หน่วย
ให้เจ้าได้
แม่นหยังวะ ย่างมะพร้าวก็มีมะพร้าว พี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปใส่แล้ว ห่วย คือบ่เอาลงอัน แตก เอาหน่วยนี่แน่นี่ เอาลงซะนี่ เกาะอันหน่วยเดียวลงที่เจ้าเกาะอันนะ
ฝีมือบ่แม่
ได้จักหน่วย สอง สาม สี่ ห้า เบิ่ง เอาลงไป เอาในฝนตกรินแน่จักหน่อยแล้วเบิ่งเอาลง <laughs> มันสิได้เหาะขึ้นคืออยู่ผู้เดียว <laughs> และแล้วแต่สิพิจารณาเด้อพี่น้อง <laughs> ใช้จิตวิญญาณเอาโลด <laughs> จินตนาการเอาโลดว่ามันหยังสิเกิดขึ้น <laughs> เอาที่สบายใจ กินสามหน่วยพุ้นแหละ มื้อนี้ฝนตกริน
จักน้ำฝนหรือน้ำหยังวะที่แตก
หัวใส่หลังคาอยู่
จักน้ำหยังละบ่หัวบ่ บ่ได้สนบ่
บ่สน บ่รู้ บ่สี นอนลูกเดียว
มาแล้ว
อ้าว หน่วยอ๋อ เอ้า ข้อยสิสะบัดอยู่
ข้อยสะบัดแล้ว
ตอนใดวะ
บัดมันบัดเป็นหลัง
<laughs> เอาหน่วยตึงๆ นะ
ตึงจำได้อี
ตัวนี้
จนนมสิแตะ อันนี้ก็ดิมันก็จักตึงบ่ตึงจุดเนี้ย
ตึงคนหนูอยากกิน
หนูอยากกินใช่ไหม ขอบคุณครับแม่น้อยก่อน อ่ะ พนมมือขึ้นด้วย เอาแมวออกก่อน เอาแมวออก อ่ะ พนมมือขึ้น พนมมือขึ้น
ครับผม
โบะหลายถืออันนี้
โอ้ พี่ดิมจะกินแก้วมังกร โอ้ย ซูม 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 สวยจังเลย อยากกิน
เอาแมวร้องยังไงบอกแม่น้อยก่อน
<laughs> อยากกินเอง อู้ หิวข้าว หม่อมถนัดสี เป็นยังไง อร่อยไหมพี่ดิม ยกโป้สิ ยกโป้
แม่น้อยก่อนเร็ว
ยกโป้ <laughs> มันคลุมเครือใช่ไหม
หาก็ได้กินคำเดียว แต่ว่าบ่ทันได้การันตีเด้อ
ยังไม่รู้เลย ยังไม่ได้ตกท้องเลย แซ่บแล้วค่ะ กลืนได้ค่ะ ทีแรกเพิ่นบ่รู้ เหลือรถ
นี่ไงหมูเบิร์ดนี่ ซียูก่อน
ไม่ต้องซียู ไม่ต้องมาอีกแล้ว
หันหน้าไปด้วย ซียู
ว้าว ไม่ยูไม่ยีแล้ว
พูดใหม่ พูดใหม่
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนเร็ว
ครับผม
ครับผมก่อน หันไปด้วย ซียูไหม
อีกอาทิตย์หนึ่งค่อยซียูนะ นี่นะ
พรุ่งนี้มาใหม่นะ บอกแม่น้อยสิ
ไม่เอาแล้ว ใช่
ไปแล้วนะแม่น้อยนะ
<laughs>